แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเจอกับโดเยนนะครับผมโดเยนก็เป็นบอสของดันนี้แล้วนะฮะ จากนั้นเราก็ฆ่าโดเยนซะโดเยนอาจจะเลือดเยอะนิดนึงนะรู้สึกจะประมาณ 400,000 นะผมฮิตที่ตีโดน 100% ก็คือ340นะครับผมถ้าใครฮิต340ก็ตีโดนนะครับผม เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราขอมาแนะนำซีรีส์ใหม่ของเรานะก็คือซีรีส์พาทัวร์ดันนั่นเองนะผมซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยเราจะไปพาทัวร์ Instant ดันต่างๆหรือว่าดันส่วนตัวต่างๆนั่นเองนะผมเพื่อที่บางดันเนี่ยมันจะเป็นดันเพิ่ม XP ดันหาของอะไรเงี้ยนะผมหลายๆคนเนี่ยที่ไม่รู้จักพวก Instant ดันต่างๆเนี่ยก็จะได้ลงได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับคือ Instant Dungeon หรือว่า Dungeon ส่วนตัวเนี่ยมันคือ Dungeon ที่เราสามารถตั้งปาร์ตี้แล้วสร้างเองเข้าไปคนเดียวได้ด้วยนะผมบางดันเนี่ยเข้าได้คนเดียวเลยก็มีนะครับผมบางดันเนี่ยอาจจะต้อง2คนขึ้นไปอะไรแบบนี้นะผมซึ่งดันเนี้ยข้อดีของมันคือเราไม่ต้องแย่งใครครับผมมี cooldown อยู่ที่ตัวเรานะผมเช่นเราลงอันนี้ไปแล้วอีก23ชั่วโมงมาลงใหม่อย่างเงี้ยครับผมคือ cooldown เราไม่ได้ไปอิงกับใครเลยครับผมมันไม่เหมือนการไปล่าบอสตาม map ที่มันต้องแย่งกันอันนี้คือใครอยากลงลงนะครับผมซึ่งบางดันเนี่ยมันได้ของค่อนข้างโอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ไล่ทำเข้าไปแล้วกันนะผมเดี๋ยววันนี้ขอเริ่มกันที่ดันแรกก่อนนะครับชื่อว่าดัน Sara's Memory นะครับผมดันนี้ข้อดีของมันคือได้ XP นะครับเพราะว่าดันนี้เป็นดันที่ใช้เก็บเลเวลในช่วงแรกหลังจากเปลี่ยนเป็น Class 3 ใหม่ๆนะผมเพราะดันนี้นะครับผมมันให้ EXP ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ สามารถเก็บได้ตั้งแต่ 99 จนถึง 110 นะผมถามว่าหลัง 110 เก็บได้ไหมได้แต่มันได้ EXP ค่อนข้างน้อยแล้วสู้เอาเวลาไปเก็บเลเวลทั่วไปหรือไปเดิน quest ป้าจะดีกว่านะครับดังนั้นก็เลยเป็นแนะนำช่วง 99 จนถึง 110 ก็พอนะครับคือดันนี้มันเข้าได้ตอน 99 ไงนะครับแล้วก็หลัง 110 ไปมันใช้ EXP เยอะมากซึ่งดันนี้มันลงก็ไม่คุ้มแล้วนะครับ นอกจาก EXP นะครับผมสิทธิประโยชน์อย่างที่2ของดันนี้ก็คือมันจะได้พวกอาหาร status นะครับซึ่งมัน drop กันเยอะมากเลยแบบเยอะเยอะเลยนะผมเรียกว่าตีมอนนี่แทบจะ drop กันทุกตัวนะครับ เราก็สามารถเอาอาหารพวกนั้นน่ะเก็บมาใช้เองหรือมาขายก็ได้นะผมพวกถ้าขายถูกๆพอเดี๋ยวก็มีคนซื้อนะครับผมแต่ข้อเสียหนึ่งก็คือมันใช้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะผมในการเก็บพวกอาหาร status พวกนั้นมานะครับส่วนวิธีการเข้านะครับผมก็คือก่อนอื่นเลยนะผมเราต้องเข้าไปในอีเดนก่อนนะครับเข้าไปปุ๊บจากนั้นนะครับผมไปที่ New World นะครับก็คือคุยกับแมวตัวนี้นะครับ Cat Power Agent นะครับเรียกว่าส่งไปโลกใหม่นะครับครั้งแรกที่ผ่านตัวนี้ก็คือต้องเสียตังค์ 50,000 ก่อนแล้วครั้งต่อไปจะเข้าฟรีนะครับ คือ Instant Dungeon เนี่ยแทบจะเข้าที่เดียวกันหมดนะครับผมก็คือเข้ามาที่ New World นะครับปุ๊บแล้วเดินขึ้นไปด้านบนคุยกับแมวนี้ตัวหนึ่งนะฮะโอเคพอมาถึงตรงนี้นะผมตรงนี้ปกติเขาเรียกกันว่า New World หรือว่าโลกใหม่นะครับให้เราคุยกับตัวเคลื่อนย้ายมิตินะฮะแล้วก็เข้าไปด้านในพอเข้ามาด้านในนะครับผมให้เข้ามาปุ๊บเดินเลี้ยวขึ้นบนแยกแรกนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ครับเข้ามาตรงนี้ในการทำ quest ทุกครั้งนะครับผมให้คุยกับ Adventure Leon ก่อนนะครับเรียกว่าใช่นะครับมันก็จะขึ้นเด้ง quest มานะครับว่านี่ครับ Memory Dungeon The Memory of Sarah นะครับซึ่งอันนี้แหละมันเข้าได้ทุกๆ23 ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะครับผมเราต้องสร้างปาร์ตี้ก่อนนะผมถ้าใครเป็นหัวตี้ก็เข้าคนเดียวก็ได้นะหรือถ้าใครจะให้คนอื่นช่วยก็ได้นะครับตรงนี้ผมเป็นตี้อยู่แล้วนะครับผมก็กดเข้ามานะผมคืออันนี้มันลงกี่คนก็ได้นะเพราะทุกคนมัน Exp คิดแยกกันหมดนะผมไม่มีหารไม่มีอะไรนะผมก็คือเข้าดันเสร็จปุ๊บออกมาคุยกับลีออนนะผมจะได้ Exp นะครับข้างในดันเนี่ยไม่มีอะไรนะผมก็ เข้าไปเยอะๆก็ได้นะผมหรือใครถ้าเลเวลเยอะแล้วก็อยากช่วยคนเลเวลน้อยเนี่ยก็ เปิดรับตี้นะผมแล้วก็พาทุกคนลงไปนะครับผมในการลงนะผมหัวตี้ให้คุยกับตัวแท่นนี้นะครับเลือกสร้างรอยแยกมิตินะครับปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับผม Memory Dungeon ว่างอยู่นะผม คือระหว่างตรงนี้ที่เราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้สมาชิกนะครับผมกดเข้าสู่ Memory of Sarah ได้เลยนะครับเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากสมาชิกทุกคนเข้าไปแล้วนะครับผมก็ให้หัวหน้าปาร์ตี้นะผมคุยกับซาร่าตรงนี้นี่คุยรวมๆได้เลยครับผมไม่มีอะไรครับเขาเป็นเล่าเนื้อเรื่องของ quest นะฮะสมัยซาร่ายังเด็กๆอยู่นะผมโอเคหลังจากคุยเสร็จนะครับผมเดินออกมาด้านซ้าย คือดัน Sara's Memory เนี่ยมันจะเปิดเป็นห้องๆนะผมก็แต่ละห้องเนี่ยจะเปิดห้องถัดไปก็ต่อเมื่อฆ่ามอนในห้องนั้นเสร็จแล้วนะฮะ ก็ฆ่าให้หมดนะผมอย่าให้เหลือนะครับกวาดล้างให้เรียบตรงนี้ก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวมอนจะเกิดนะครับเราก็ทำการฆ่าล้างให้หมดนะผมถ้าใครมาเลเวลแบบต่ำๆนิดนึงนะผมแบบ100อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องระวังตัวกันนิดสักหนึ่งนะฮะเพราะมันก็ถ้าเทียบกับเลเวล99เปลี่ยนมาใหม่ๆนี่ถ้าของไม่แรงก็ค่อนข้างเจ็บเหมือนกันนะฮะ จะเห็นว่าเนี่ยมัน drop พวกอาหารใช่ไหมอันนี้เป็นอาหาร DEX 4นะครับผมแต่น้ำหนักเยอะมากครับผมเนี่ยน้ำหนัก50นะฮะ คือหนักจริงนะครับ บอกเลยว่าหนักจริงจังนะฮะ แล้วก็เดินลงมานะครับผมก็จะมีด้านล่างอีกประมาณ2ชุดในห้องนี้นะครับมีตรงนี้ชุดหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าใครเป็นแบบ Aerostorm อย่างเงี้ยก็สบายหน่อยนะผมเพราะว่า คือถ้าตีครั้งแรก แล้วมันฆ่าไม่หมดเนี่ยมันจะกระจายอย่างนี้นะผมต้องเสียเวลาเคาะนะฮะ นี่ครับเห็นไหม แป๊บเดียวน้ำหนักเกิน 50% แล้วนะผม เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะจริงนะผม40 50เนี่ยโอ้โหถือว่าเยอะจัดๆเลยนะฮะ นะครับผมกินทิ้งกินขว้างไปนะฮะ นี่ให้ดูเฉยๆนะผมก็ถ้าใครจะเก็บไปขายก็ได้นะแต่ก็นั่นแหละน้ำหนักมันเยอะผมเอาพวก BS เอาอะไรพวกนี้มาเก็บดีกว่า มีตรงนี้อันนึงแล้วมีด้านขวานะผมคือถ้ามี Aerostorm อาจจะง่ายเพราะว่าวงมันกว้างพอไงนะครับผมพอไม่ใช่ Aerostorm ปุ๊บเนี่ยเราต้องมาไล่เก็บนะฮะ โอเคเห็นไหมว่าเวลาฆ่ามอนเสร็จเนี่ยประตูต่อไปมันจะเปิดนะฮะเราก็เข้าไปเลย ตรงนี้ก็มี Desert Wolf นิดนึงนะครับแล้วก็เดินลงมาด้านล่างโหจะมีอีกนิดๆหน่อยๆนะครับมันจะเยอะห้องที่3ครับผมห้องที่3กับ4จะเยอะนะผมห้อง1กับ2ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ โอเค เมื่อมาถึงห้องสุดท้ายนะครับผมก็เดินเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็คุยกับซาร่าก่อนนะครับ คุย enter ไปรัวๆเลยตรงนี้นะครับผมแล้วเขาก็จะเรียกลูกน้องออกมานะครับผมก็ทำการกำจัดลูกน้องซะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเจอกับโดเยนนะครับผมโดเยนก็เป็นบอสของดันนี้แล้วนะฮะ จากนั้นเราก็ฆ่าโดเยนซะโดเยนอาจจะเลือดเยอะนิดนึงนะรู้สึกจะประมาณ 400,000 นะผมฮิตที่ตีโดน 100% ก็คือ 340 นะครับผมถ้าใครฮิต340 ก็ตีโดนนะครับผม ก็อาจจะนานนิดนึงสำหรับใครที่เข้ามาคนเดียวนะครับแต่ถ้าใครแบบของแรงๆอย่างเงี้ยก็ วิ่งยิงวิ่งยิงเอาก็ได้นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะผมหลังจากฆ่าโดเยนแล้วนะครับคนที่เป็นปาร์ตี้คนอื่นก็วิ่งไปรอตรงสะพานด้านซ้ายเลยนะครับหัวหน้าตี้คุยกับคนนี้ก่อนคุยกับโดเยนอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากคุยกับโดเยนแล้วนะครับก็ให้เดินไปทางด้านซ้ายผมเราจะออกเพื่อออก dungeon กันแล้วนะครับ
เดินมาเดินลงมานะฮะ
มาถึงตรงนี้ให้หัวตี้คุยกับไอซาร่าไอรีนอีกรอบหนึ่งนะผมส่วนคนสมาชิกเนี่ยไม่ต้องคุยนะฮะเดินออกไปด้านซ้ายสุดได้เลยนะผม แล้วประตูมันก็จะเปิดนะครับแล้วเราก็ออกไปได้นะครับหลังจากออกมานะครับผมกดคูณอะไรให้เรียบร้อยนะผมทั้งคูณ Exp คูณ job อะไรอย่างเงี้ยนะผมกดไปนะผมแล้วก็คุยกับ ลีออนนะครับผมเขาก็จะให้ Exp มานิดนึงนะครับ ปุ๊บให้ Exp มานิดนึงแล้วนะครับผมก็เป็นอันจบ quest ของวันนี้แล้วนะครับวันต่อมาเนี่ยก็ลงได้อีกใน 20 ชั่วโมงนะผมแล้วก็หัวหน้าปาร์ตี้นะผมอย่าลืมทำลาย dungeon ด้วยนะครับผมถ้าออกกันมาหมดแล้วนะครับก็ทำลายได้เลยนะครับก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับดัน Memory of Sarah นะผมก็จะเห็นว่าเป็นดันที่ไม่ได้ยากมากครับผมก็ถ้าเลเวลน้อยๆเนี่ยก็เอาคนไปเยอะนะผมแต่ถ้าเวลสูงแล้วก็ไปคนเดียวก็ได้นะครับหลักๆคือ EXP นะผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ถ้าเลเวลเยอะๆแล้วจะเห็นว่าเห็นไหมมันขึ้นมา 2% เองอะนะครับที่เลเวล130อะดังนั้นแนะนำแค่เลเวล 99-110 ก็พอหลังจากนั้นเนี่ยไปเดิน quest ป้ายไปเก็บเลเวลเอาดีกว่านะจะเร็วกว่านะครับแล้วก็พวกอาหารต่างๆนี่ก็จะเก็บไว้ใช้เองก็ได้ผมแต่มันหนักมากนะ หนักมากๆอ่ะอันละ 50-40 เนี่ยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ